พระพุทธเจ้าท่านก็ชอบตรัสเทศนาถึงเรื่องโลก ได้แก่ขันธโลก ขันธโลกคือได้แก่ขันธ์ห้านี่เอง รูปร่างกายของตัวตนคนเราเนี่ยเรียกว่าขันธ์ห้า รูปได้แก่รูปรูปที่เราเห็นเป็นตนเป็นตัวนี่เรียกว่ารูป เวทนาคือความสุขทุกข์เลยความเฉย อันนั้นเรียกว่านามคือไม่มีตนมีตัว มีความรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์หรือเฉย อันนั้นเรียกเวทนาก็คือมีอยู่ในตัวโลกอันนี้แหละ คือรูปอันนี้แหละปรากฏอยู่ในรูปอันนี้แหละ สัญญาคือความจำโน่นนี่สารพัดสีสันวรรณะโดยประการต่างๆความจำซึ่ง จำในอดีตที่ล่วงมาแล้ว นานเรายังระลึกได้ เช่นการงานที่เราเคยทำมาแล้วตั้ง หลายวันหลายปีหลายเดือนที่เราเคยล่วงเลยมาแล้ว เหตุการณ์ต่างๆที่เราเลยล่วงเลยมาแล้วเราประสบล่วงเลยมาแล้วนะ นมนานเรายังระลึกได้จำได้ อันนั้นเรียกว่าสัญญาก็เป็นนามธรรมเหมือนกัน สังขารคือความคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่ง นั่นเรียกว่าสังขาร สังขารนาม สังขารจิต อย่างเรานอนในกลางคืนนี่ไง พรุ่งนี้จะต้องไปทำงานทำการนั้นๆพรุ่งนี้จะไปโน่นไปนี่ ปรุงแต่งอยากจะทำอาหารการบริโภครับประทานสิ่งนั้นสิ่งนี้เรานึกคิดเราสืบเรากองอยู่คนเดียว ปรุงแต่งอยู่คนเดียว อันนั้นเรียกว่าสังขาร คราวนี้ท่านยังแยกเป็นสังขาร รูปอีก อันนั้นเรียกว่าสังขารจิต อันนี้สังขารรูปคือตัวของเรา ทำไมยังต้องเรียกว่าสังขาร ที่เรียกว่าสังขารคือปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งที่เป็นรูปปรากฏขึ้นมาคือตัวเรานี้เรียกว่าปัจจัยปรุงแต่ง คำว่าปัจจัยในที่นี้พิจารณากว้างขวางมาก บุญกรรมก็เป็นปัจจัยหนึ่งปรุงแต่งให้เป็นคน ธาตุสี่น้ำไฟลมผสมก็เป็นก้อนนะปรุงมาแต่งมาเป็นก้อนก็เรียกว่าคน ก็เรียกว่าสังขาร ถ้าหากว่าจะก็มาเปรียบอย่างง่ายๆอย่างก้อนอิฐเนี่ย เขามาขยำแต่ให้มันเหนียวแล้วก็มาปั้นเขา มาเข้าพิมพ์ ไอ้ที่เขามาขยำนั้นเรียกว่าสังขาร เอาปั้นเขาแบบเขาพิมพ์เขาเรียกว่าสังขาร เข้าเตาเผาเขาก็เรียกว่าสังขาร คือปรุงก้อนคือปรุงอิฐเอาดินเนี่ยมาทำเป็นอิฐนั่นเรียกว่าสังขาร รูปคนเราที่เรียกว่าสังขารก็คือว่ากรรม ความดีความชั่วบาปบุญ มันยังมีผสมผสานกันอยู่ มันปรุงให้มาเป็นคนให้มาเกิดให้เป็นมนุษย์ บางทีก็ปรุงให้เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายบุญกรรมทั้งหลายแล้วนะ นั่นท่านจะเรียกว่าสังขาร สังขารก็คือ หมายเอาถึงเรื่องรูปสังขารของตัวของเรานี่เอง วิญญาณคือความรู้สึก รู้สึกในที่นี้นะรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย ตาเห็นนะเกิดความรู้สึกขึ้นมา ถ้าไม่มีความรู้สึกเห็นนะก็มีประโยชน์ อย่างเราเห็นรูปไง มีความรู้สึกครั้งแรก พอเห็นแล้วก็รู้สึกขึ้นมา ภาษาใหม่เขาเรียกว่าแสงสะท้อน คือว่าตาไปมองเห็นมันสะท้อนกลับขึ้นมา เขาเรียกว่าแสงสะท้อน ในทางธรรมะที่ท่านตรัสเทศนาพระองค์ตรัสเทศนาว่า เรียกว่าประสาท คือความรู้สึกพูดเอาตรงความรู้สึก แต่ในผลที่สุดกับคำเดียวกันนั่นแหละ สะท้อนมันก็เกิดความรู้สึกแสงสะท้อนนั้นเกิดความรู้สึกขึ้นมา แต่ตัวประสาทนั้นประสาทมันเป็นความรู้สึก อันนี้เรียกว่าวิญญาณ อันนี้เป็นตัวโลก อันนี้เรียกว่าโลก ขันธโลก อันนี้ขันธ์อีกแหละค่ะนี่ให้เข้าใจถึงเรื่องขันธ์ มันมีคำสมมติสลับซับซ้อน ขันธ์นี่ไม่เหมือนเรียกส่วนรวม ขันธ์นี่แปลว่ากองแปลว่าเหล่าแปลว่าหมวดว่าหมู่ ภาษาที่เราพากันมาเรียกร้องขันธ์ เช่นขันตักน้ำขันดอกไม้ อะไรต่างๆที่เขาเรียกว่าขัน หมายความว่ามันมีสิ่งนั้นนะไอ้ขันนั่นน่ะ มันทำเป็นรูปเป็นกลมๆแล้วรูปเป็นแบนก็ช่างเถอะ มันรวมของอะไรหนึ่งซึ่งอยู่ใน ภายในมันนะเช่นน้ำมันมี ถ้ามันมีขันมันก็รวมไม่อยู่ มันก็กระจายไป ดอกไม้ก็ต้องมีขัน คือมีขอบมีเขต แล้วไปไว้ไหนมันไม่กระจายกระจายจึงเรียกว่าขัน จึงหมายความว่ากองว่ากลุ่มว่าก้อน คำว่าขัน ขันนี่แหละที่เรียกว่าโลกอะไรที่เรียกว่าโลกโลก ขันธโลกมันที่อธิบายมาเนี่ย คราวนี้ธรรมอยู่ในขันได้อย่างไรอยู่ในโลกได้อย่างไร ถ้าพูดรวมๆง่ายๆที่แรกก็เรียกว่า รูปธรรมนามธรรม คือทั้งรูปทั้งนามที่อธิบายนั่นแหละคือรูปก็เรียกว่ารูปโดยเฉพาะนะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เรียกว่าธรรม ก็เรียกว่านามใช่ คือทั้งรูปทั้งนามเนี่ยเป็นธรรม นี่พูดกันง่ายๆ ที่เรียกว่ารูปไอ้ที่เรียกว่าธรรมอยู่ในโลก พอมีโลกขึ้นมาได้ก็ทรงไว้แล้วซึ่งธรรมนั่นน่ะ เป็นธรรมพร้อมอยู่แล้ว นี่ถ้าหากว่าเราจะพิจารณากันไปอีกทีนึง ให้เข้าใจกันไปอีก คือเรามาใช้ปัญญา แต่อุปมาเปรียบเหมือนกับว่า ต้นไม้ในป่ามีประโยชน์ เราตัดมา เลื่อยมาถากมา เกลาซะมาปรุงมาแต่งเป็นโต๊ะเก้าอี้คือกลายเป็นของมีราคาขึ้นอย่างอธิบายฟังเบื้องต้น อาศัยความฉลาดจึงค่อยเป็นของมีค่ามีปัญญา อันนี้อาศัยความฉลาดจึงค่อยโลกจึงกลายเป็นธรรม โลกคือขันธ์ดังอธิบายมาแล้ว พิจารณาทั้งเรื่องขันธ์ เห็นเป็นดินน้ำไฟลม ผสมกันเป็นก้อน เมื่อเราพิจารณาเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่ตัวตนบุคคล เราเขา เป็นแต่สักว่าธาตุสี่ไปผสมเข้าเป็นก้อนนั้นหนึ่งเท่านั้น อยู่ไปชั่วระยะนี้ก็แตกดับสลายไป ผู้ไม่เห็นชัดอย่างนี้นั่นแหละได้ชื่อว่าเห็นธรรม คือไม่เห็นโลกนั่นแหละ โลกนั้นเลย เป็นที่รองรับของธรรม เราพิจารณาเห็นโลกชัดตามไปจริงเลยกลายเป็นธรรมก็ไม่เห็นอันนั้นเห็นโลกเป็นธรรม ที่ว่าธรรมฝังอยู่ในโลกคือเห็นคือฝังอยู่อย่างนี้ ของฝังมันต้องปกปิด ไปขุดขึ้นมาจากการของปกปิดคือมันฝังอยู่ไหนนะ เอาออกมาเอามาเลยจึงเรียกว่า คำว่าฝังคือปกปิดไว้ปกปิดอะไรนะคำว่าปกปิดในที่นี้ ปกปิดในที่หมายความทั้งเรื่องปกปิดปัญญา ไม่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้าใจตามเป็นจริงในสิ่งนั้นๆจึงเรียกว่าปกปิด นี่พอจะเข้าใจแล้วล่ะที่ว่า ธรรมไม่อยู่ในโลก คือให้เห็นเป็นธาตุ คราวนี้ธรรมไม่อยู่ในโลกให้เห็นเป็นอสุภะ เพราะว่าเพ่งพิจารณาโดยปัญญาญาณ ให้เห็นขันธ์อันนี้แหละโลกอันนี้แหละ ให้เป็นอสุภะ คือของไม่ งาม ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกดังเคยอธิบายให้ฟังแล้วอ่ะ ตัวตนคนเรา ทั้งหมดเป็นของปฏิกูลโสโครก ความเป็นจริงอันนี้โลกอันนี้ก็เป็นธรรมอยู่แล้วแหละ คือมันเป็นสภาพเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมา ของปฏิกูลโสโครกของคนเราตั้งแต่ปฏิกูลตั้งแต่ปฏิสนธิ เกิดในที่สกปรกเอาของสกปรกมาเกิด เป็นตนเป็นตัว เกิดมาแล้วก็เกี่ยวตัวอยู่ด้วยกับของสกปรก จนกระทั่งคลอดออกมาก็รับทานอาหารที่เราทานลงไปของดิบของดีมีค่ามีคุณอะไรก็ตามที ก็เป็นของสกปรก แต่เราจะเห็นได้ชัดๆอยู่แล้วว่า ของดีๆที่มีค่านั้นน่ะ เราหยิบมาใส่ปากมาเคี้ยวมากลืน หรือถูกผ้าโดนก่อนเราต้องซักต้องล้าง ทำความสะอาดก็แปลว่ามันสกปรก จึงค่อยมาทำความสะอาดแต่เห็นชัดอยู่แล้ว แต่คนเราอาศัยความมัวเมาเพราะความอยากความหิวโหย สกปรกแสนสกปรกก็เชื่อเป็นของดีของดี พอเห็นก็น้ำลายพลุ่ออกมาเลย เพราะความหิวเพราะความอยาก เลยปิดบังความจริงซะ มันเลยกลายเป็นโลก ถ้าหากไม่เห็นชัดดังอธิบายมานี้เอาเป็นของสกปรก ปฏิกูลโสโครก นั่นก็เลยกลายเป็นธรรม ผู้ที่ท่านได้ฌานสมาธิสมาบัติเพ่งพิจารณาสังขารร่างกายเห็นสภาพปฏิกูล ได้ถึงฌานสมาธิสมาบัติตรงไหนไม่ใช่ของมันต่ำตื้นนี่ พิจารณาของไม่ดีนี่ พิจารณาโลกอันนี้เรียกว่า ธรรมฝังอยู่ในโลก เมื่อมาใช้อุบายปัญญาพิจารณาแล้ว โลกนั้นเลย กลายเป็นธรรมหรือเรียกว่าเฟ้นเราธรรมออกมาจากโลก อันนี้ถ้าหากว่าเราพิจารณาอีกแง่หนึ่ง ขันธ์ห้า คือรูปกับนามดังอธิบายมาในเบื้องต้น ท่านแยกออกมาเป็นอายตนะหก คือเป็นตาเป็นหูเป็นจมูกเป็นลิ้นเป็นกายเป็นใจ เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยที่มันเป็นโลกกว้างขวางน่ะ ตาเห็นรูปแล้วก็ปรุงก็แต่ง ว่าสดสวยงดงามน่ารักน่าใคร่น่าชอบอกชอบใจอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆไปใหญ่ยุ่งกันไปใหญ่เลยคราวนี้ ไอ้ความอยากกันน่ะคือความหิวนั่นน่ะ คือความไม่พอไม่อิ่มนั่นแหละ เลยเป็นเหตุให้ ยุ่งกันไปใหญ่ คือความอยากได้แล้วก็เป็นเหตุให้ค้นขวาย แสวงหา ได้ในทางชอบไม่ชอบก็เลยได้หาในทางที่ไม่ชอบได้ในทางชอบก็ ดีหรือไม่ได้ไม่ชอบก็ดีเรียกว่าการแสวงหาอยู่ดีๆถ้าหากหาโดยทางที่ชอบไม่ได้ก็ต้องหาโดยทางที่ผิดเมื่อผิดก็ต้องเป็นเรื่อง ทำให้เดือดร้อนวุ่นวาย ทำให้ยุ่ง และเป็นเรื่องเบียดเบียนอิจฉาริษยาถึงกันก็ตามก็ไปง่ายใจโต นี่เพราะตาแท้ๆเป็นเหตุ เพราะหูเป็นเหตุคือโลก คือหู มันเป็นเหตุให้ได้ยินได้ฟัง เสียงเพราะก็อยากจะฟังเสียงไม่เพราะก็น่าเกลียดรำคาญ คนยกย่องสรรเสริญนินทาก็ลืมเนื้อลืมตัว อย่างที่เขาเรียกว่าบ้ายอ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขายอให้ทำชั่วทำทุจริตประพฤติผิดในประการต่างๆทำได้หมด ที่เขาจึงเรียกว่าบ้า บ้าเพราะยอ ถ้าหากเขาเกลียดโกรธแล้วไอ้ที่หากเขาไม่พูดไม่ถูกใจ ยกโทษนินทาสารพัดทุกประการถึงแม้ว่า เขาจะพูดถูกไม่ชอบใจแล้วก็กลายเป็นเรื่องโกรธเรื่องแค้นทั้งหมด ดังเราทำผิดมีคนใดมายกโทษนินทาแทนที่เราจะรู้สึกสำนึกในตัวว่าเราทำผิดมีคนมาสะกิดบอกให้รู้ตัว ก็น่าจะเกิดความดีอกดีใจแต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้น กลับเป็น ฟืนเป็นไฟโกรธแค้นขึ้นมาโดยประการต่างๆจนถึงกับประหารประหารก็เพราะเรื่องนี้ทั้งเรื่องนี้ทั้งนั้น นี่มันเป็นเหตุยุ่ง เรื่องจมูกเรื่องลิ้นเรื่องกายเรื่องใจ มีแนวไหนอย่างเดียวกันที่ทั้งหมด เหตุนั้นโลกมันยังกว้าง แต่หากผู้มีปัญญา มาใช้อุบายภาวนา ตาเห็นก็สักแต่ว่าเห็นอย่าไปหลงมัวเมาประมาท เห็นโลกที่สดสวยงดงาม จะเป็นรูปวัตถุสิ่งของหรือผู้คนสัตว์สาราสิ่งก็ตามเถอะ รูปเห็นความเกิดดับ รูปเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเกิดมาดับรูปเกิดขึ้นมาก็ต้องมาทนทุกข์ทรมาน รูปเกิดขึ้นมาต้องเกิดในกองทุกข์และเกิดมาทนทุกข์ทรมาน เมื่อเห็นชัดอย่างนี้มันเลย ตาเห็นโลกเลยกลายเป็นธรรม เกิดธรรมสังเวชสลดใจ เป็นเหตุให้เบื่อหน่าย คลายความพอใจยินดีกับรูปที่เราเห็น เสียงที่เราได้ยินก็เช่นนั้นเหมือนกัน ไม่ได้หลงบ้ายอและไม่ได้หลง บ้าโทสะมานะหรือทิฏฐิ เห็นว่าลูกเห็นว่าเสียงกระทบเข้ามาแล้วมันก็หายไปกระทบมาแล้วก็หายไป ประสาทเป็นเครื่องสำหรับเครื่องรับรู้ ให้รู้จักว่าเสียง แต่มันรู้แล้วมันก็ไม่ได้เห็นทำอะไรมาให้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยรู้แล้วมันก็หายกลายไปเฉย เหมือนกับลมนี่นะ มันพัดใบไม้พัดแล้วมันก็กลายไปกลายไปหายไปหายไปหมดไปหมดไป อันคนพูด เห็นลมกลัวลมแล้วก็มาป้อยมาแช่งลม มาสาปแช่ง ลม คนที่มากลัวลมก็กลัวซะทุกสิ่งทุกอย่างพอลมมา แต่ตัวลมเองก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก ใครจะว่าไงมันก็ไปตามเรื่องของมัน เสียงที่มันผ่านเข้ามา ที่มันกระทบ ประสาทและเกิดความรู้สึกก็เพียงแค่นั้น ผู้พิจารณาเห็นอย่างนี้ โลกก็เลยกลายเป็นธรรมขึ้นเอง มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ว่าโดย พิจารณาโลกโดยวิธีที่ให้เป็นอายตนะ ท่านี้ธาตุก็ดีขันธ์ก็ดีอายตนะก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นธรรม แต่ทำไมไม่ยังต้องเป็นอย่างนั้น คนเราทำไมยังเอาโลกมาเป็นธรรม เพราะ คนไม่เข้าใจ โลกกับธรรมแล้วก็สมมุติกันหมด บางทีโลกเอามาเป็นธรรมบางทีธรรมเอามาเป็นโลก ดังว่า แทนที่เราจะ เห็นโลกเป็นโลกหรือเอาโลกมาเป็น ธรรม แทนที่เราจะเห็น ธรรมเป็นธรรมแล้วเอาธรรมมาเป็นโลก เห็นธรรมมาเป็นโลก คือหมายความว่าเห็นตนตัวดังอธิบายมาแล้วนะ ทั้งที่เป็นธรรมอยู่แล้ว แต่เรามาถือเป็นของตนของตัวมันเลยกลายเป็นโลกแล้วกัน และเป็นเรื่องเดือดร้อนวุ่นวาย ธรรมไม่ใช่เดือดร้อนวุ่นวายธรรมไม่ของเป็นสภาวธรรมเกิดดับ อยู่อย่างนั้น อันนั้นเรียกว่าเอาโลกมา อันนั้นเรียกว่าเอาธรรมมาเป็นโลกเอาธรรมมาเป็นโลกจ้ะ อันนี้เอาโลกมาเป็นธรรมเนี่ยสบายเลย มันเป็นโลกอยู่แล้วเป็นรูปโลกอยู่แล้วคือมันเป็นรูปนามอยู่แล้วเรียกว่าขันธโลกอยู่แล้ว แล้วมาพิจารณาเป็นธรรมดังอธิบายมา มันก็ปล่อยวางความยึดถืออุปาทานไม่มีเลยนะมันก็สบาย อย่าเอามาปนกันสิ มายุ่งกันจะ ไม่ทราบอะไรเป็นโลกอะไรเป็นธรรม ที่จะยุ่งนั้นแบบนี้ก็เพราะอะไร เพราะพื้นฐานของจิตใจของเรา มันยุ่ง ขณะพื้นฐานของเราไม่ยุ่งแล้วคราวนี้ เราตั้งมั่น รู้จักโลกเป็นโลกธรรมเป็นธรรม คือเราไม่เอาเรื่องนั้นมายุ่ง เราตั้งใจให้มันมั่นไปก่อนทำจิตมันสงบไปก่อน พอจิตสงบแล้วของมันเห็นชัดเลย ของใจของมันเป็นสัดเป็นส่วนเลยทีเดียว ถ้าจะให้เห็นกันง่ายๆ อย่างสองคนทะเลาะกันอยู่ ไม่ทราบว่าใครเป็นใครเถียงกันบ้องแบงบ้องแบง ไม่ทราบว่าไม่ฟังใครทั้งหมด ต่างคนต่างเถียงกัน ไม่ทราบใครถูกใครผิด นั่นน่ะโลก ผสมกันเรียกว่าโลกผสมกันปนกันหมดกับธรรมปนกันหมดเลยไม่ได้จะผิดจะถูก ถ้าคนนอกจากคนสองคนนั้นเขาไม่ทะเลาะกันนะ เขาไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องเนี่ยแต่เขาไปฟังเขาไปดูเขา ไปเห็นเขาทะเลาะกันแล้วไปฟังเขา เราจะรู้ชัดทีเดียวอ่ะคนนั้นผิดคนนี้ถูก ตัดสินได้ชัดเจนเลยทีเดียว ชั้นใด ใจของเราถ้าหากวางไปกลางเข้าถึงความสงบ งบลงไม่มีสมาธิอยู่แล้วจะแยกโลกกับธรรมออกกันได้อย่างเด็ดขาด รู้ชัดขึ้นมาได้ทันที จะมีประโยชน์ยังไงคะนี่ ก็มีประโยชน์อย่างว่านั่นน่ะ คนสองคนทะเลาะกันมันมีความสุขอะไรมันจะได้ประโยชน์อะไร นอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ เหน็ดเหนื่อยขายขี้หน้าซะ คันถ้าไปรู้เรื่องความผิดความถูกแล้ว ก็เหมือนคนที่ไปฟังเขาคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา แล้วไปฟังเขาพูดรู้จักคนนั้นผิดคนนี้ถูกคนนี้ได้ปัญญาความรู้ขึ้นสบายสบาย ได้ความฉลาดความรู้ขึ้นจาก เขาทะเลาะกัน มันมีประโยชน์อย่างนี้ เมื่อเราพิจารณาเมื่อเรา พิจารณาเห็นโลกเป็นโลกเห็นพิจารณาธรรมเป็นธรรม หรือเราพิจารณาโลกให้เห็นเป็นธรรมแล้ว มันมีประโยชน์อย่างนี้ เห็นนั้นพระเจ้าจึงสอนนักสอนหนาสอนให้เรากลับ โลกมาเป็นธรรม แยกโลกออกจากธรรมแยกธรรมออกจากโลก เพื่อหวังประโยชน์ความสุขแก่พวกเราพุทธศาสนิกชนคือพวกเราทั้งหลายเหล่านี้แหละ เพราะฉะนั้น จงให้พากันเข้าใจเสียว่าโลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน ที่ไม่เห็น ว่าโลก กับธรรมมัน เป็นคนละอันกันนั่นก็เพราะปัญญาของเราไม่เพียงพอ ปัญญาไม่เพียงพอคือปัญญาไม่เกิดก็เพราะเหตุที่สมาธิคือความสงบของเราไม่มี ฐานที่จะให้เกิดธรรมมันไม่มี ฉะนั้นเบื้องต้นก่อนที่จะ ให้รู้จักว่า ธรรมฝังอยู่ในโลกจงพากันอบรมจิตใจทำสมาธิให้มีหลักแน่น มั่นคง แล้วพิจารณาที่หลัง ถึงจะเข้าใจตามเป็นจริง